สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราพบกันในเรื่อง พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่1นะคะ พระราชกรณียกิจที่พระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติอันดับแรกเลยด้านการศึกษา ท่านทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศให้มีคุณภาพ จึงสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับประชาชน ด้านต่อไปนะคะ ด้านศาสนา เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ อาทิทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามตามฤดูกาล ต่อไปนะคะ ด้านการแพทย์ ทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยของประชาชน เป็นปัจจัยและพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงทรงสนพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุข ด้านเกษตรกรรมนะคะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทำปุ๋ยหมักจากผักตบชวา และวัชพืชอื่นๆเป็นปฐมฤกษ์ เพื่อพระราชทานแก่เกษตรกร สำหรับนำไปใช้ในการเพาะปลูกเป็นการเพิ่มผลผลิต พระราชกรณียกิจด้านการทหารนะคะ ทรงสนพระราชหฤทัยในวิชาการด้านการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ นอกจากทรงรับการศึกษาด้านการทหารจากประเทศออสเตรเลียแล้ว ยังทรงพระวิริยะอุตสาหะเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์อยู่ตลอดเวลา นักเรียนดูเรื่องเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจแล้วนะคะ นักเรียนทำใบงานที่5นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ